สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่อง Way of พี่ล่ำนะครับ วิถีพี่ล่ำวันนี้ก็อยู่ในช่วงของพี่ล่ำทำเกษตรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับ แนะนำเพื่อนๆในการทำเอ่อตุ้มตอนนะครับ ตุ้มตุ้มตอนกิ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะใช้วัสดุอุปกรณ์ยังไงหรือทำอย่างไรต่อไปนะครับ เดี๋ยว ติดตามชมเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ ผมในการทำตุ้มตอนโอเคครับ อย่างแรกเราก็ต้องมีเลยนะครับ ที่ต้องมีเลยก็คือนี่เลยครับ ขุยมะพร้าวนะครับ เนี่ย สามารถหาซื้อได้ตามเออร้าน ไม้ดอกไม้ประดับหรือร้านที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ มีมีแทบจะทุกร้านเลยครับผม ครับ มีอย่างนี้เลยครับ เปิดกระสอบมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ ผม แล้วก็จะมีถุงนะครับ ก็จะเป็นที่ผมใช้ประจำก็จะเป็น สามคูณห้านิ้วแล้วก็สี่คูณหกนิ้วนะครับ มีหนังยางใช้สำหรับรัดถุงนะครับ แล้วก็เตรียมถังมาเพื่อเราจะใช้ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีกระมังมาหน่อย อ่า เพื่อจะ ใช้ใส่ขุยมะพร้าวเราเราจะร่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตะกร้า หรือหาตะแกรงอะไรก็ได้ครับ เอาที่ เราหาได้ง่ายอะครับ อ่า ใช้สำหรับในการร่อน แล้วก็ บัวครับ บัวน้ำจะใช้บัวหรือใช้ถังน้ำอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ยาเร่งรากครับผมใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกัน เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ ตักเลยนะครับ มาใส่ กระมังนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตไม่เยอะนะครับ สาธิตเพื่อนๆไม่เยอะ นี่ครับ ตักมาใส่กระมังอย่างนี้ ซึ่งในขุยมะพร้าวเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเลยนะว่ามันมี ทั้งตัวที่เป็นขุยแล้วก็ตัวที่เป็นเส้นใยอะครับ ผมจะร่อนเอาตัวที่เป็นเส้นใยออกนะ ร่อนเอาตัวที่เป็นเส้นใยออกเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับเราก็เอาใส่ตะแกรงอย่างนี้ครับ เราก็มาร่อน ใส่ถังครับ เราร่อนออกไปเลยครับ เพราะว่าตัวที่เป็นเส้นใยเนี่ยมันไม่ได้มีผลต่อการเขาเรียกไง เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่มีผลต่อการ ดูดซับน้ำนะครับ ตัวที่เราใช้จริงๆอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะ คือตัวที่เป็นขุยจริงๆนะครับ ตัวนี้มันจะนุ่ม อ่าเดี๋ยวผมร่อนดูนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดู นะประมาณนี้ก็ได้ครับเนี่ยอย่างตัวนี้ครับเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนเส้นใยนะครับเนี่ยนี้ผมก็ยังร่อนไม่หมดนะแต่ว่าให้เพื่อนๆดูก่อน เป็นเส้นใยอย่างเงี้ยถามว่าเราสามารถแกะจากถุงมาเลยแล้ว เอ่อแช่น้ำแล้วก็บรรจุลงถุงตุ้มได้เลยไหมมันก็ได้นะครับแต่ ถ้าเป็นผมนี่ผมคิดว่า <laughs> ผมร่อนร่อนก่อนน่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเส้นใยอย่างเงี้ยเวลาบางครั้งเรา บรรจุลงถุงเนี่ยมันก็บรรจุยากนะครับถุงเรามันไม่ใหญ่เนาะเวลาบางทีเราบรรจุมันจะยาก นี่ครับพอเราร่อนใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆนี่มันจะเป็นตัวขุยอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นขุยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันจะมีความเขาเรียกว่านุ่มนุ่มซึมซับน้ำได้ดีครับ อ่าดูดซึมความชุ่มชื้นน้ำอะไรได้ดีครับผมเนี่ยเราจะใช้แค่นี้เอง ครับผมเมื่อเรา ได้ขุยแบบนี้แล้วใช่ไหมครับได้ขุยแบบนี้แล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะทำขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราร่อนนะครับมันก็จะเป็นขุยแบบนี้เนาะ ต่อไปเนี้ยทีเนี้ยเราก็จะเอาน้ำแช่นะครับเอาน้ำแช่ แต่ก่อนที่เราจะเอาน้ำแช่เนี่ยในตัวน้ำเราก็จะผสมเอ่อในส่วนของน้ำยาเร่งรากไปนะครับ นี่ครับเป็นขุยแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะผสมให้เพื่อนๆดูเลย นี่นะครับ ผมจะใช้เป็นบัวนะแต่ว่าเพื่อนๆอาจใช้เป็นถังหรืออะไรก็ได้นะครับ ใส่น้ำผมใส่น้ำมาแล้วแล้วก็ผสมยาเร่งรากไปครับไม่ต้องเยอะหรอกครับ นิดหน่อยก็พอ ถามว่าถ้าไม่มีไม่ใส่ได้ไหมก็ไม่ใส่ก็ได้ครับยังไงรากก็ออกอยู่แล้วล่ะสำหรับพืชบางชนิดรากเขาออกง่ายนะ โอเคครับแล้วเราก็ เอาเนี้ย ใส่ไปนะครับผมใส่ไปตามจำนวนตามปริมาณของ ขุยมะพร้าวของเรานะครับแล้วเพื่อนๆก็ ค่อยๆแบบ ค่อยๆเทน้ำลงไปเรื่อยๆครับอย่าให้มันถึงกับ แฉะมากนะ ไม่ต้องถึงกับแฉะมากหรอกครับ นี่ครับ คลุกให้ นี่ครับประมาณ เนี่ยประมาณประมาณนี้ครับเราเวลาเราบีบเราเช็คแล้วก็บีบแล้วมีน้ำออกมาสักหน่อยนึงเนี้ยครับไม่ต้องถึงกับน้ำโจกอะครับไม่ต้องถึงกับน้ำแฉะเยอะเกินไป นี่ครับประมาณเนี้ยดูที่มือผมนะครับเนี่ย ประมาณแค่นี้ก็พอเนี่ยทีนี้เราก็พร้อมบรรจุใส่ถุงแล้วนะครับ วิธีการบรรจุใส่ถุงนะครับ เราดูต่อเลยนะครับ ก็คือถ้าเป็นถุงไซส์เล็กอย่างเงี้ย อันนี้เป็นไซส์สามคูณห้านะครับถุงเล็กเนาะบางทีมันยัดไปยากนะครับผมก็จะมีตัวช่วยนิดนึงก็คือ ใช้ช้อนนะครับ เหมือนกับ ใส่ไปเลยครับ ถุงเล็กหน่อยครับจะใส่ยากนิดนึง ใส่ไปเลยครับ ซึ่งในตัวขุยมะพร้าวเรานี่ก็จะมีในส่วนของ เอ่อ ยาเร่งรากผสมลงไปแล้วนะครับ นี่ครับจะมีขุยล้วนๆเลยนะครับไม่มีตัวเส้นใยอะไรเลย อย่างนี้ก็จะสามารถ เก็บความชื้นได้ดีนะครับเก็บความชื้นได้ดี เสร็จแล้วเราก็ มัดหนังยางครับ นี่ครับไม่ต้องถึงกับใหญ่มากนะครับ เอาให้แบบพอดีพอดีครับแล้วเราก็มัดหนังยางเลยครับ มัดให้แน่นไปเลยนะครับเพื่อนๆ เราจะแกะหนังยางออกอีกทีนึงก็ต่อเมื่อกิ่งเรารากเยอะแล้วพร้อมที่จะไปลงปลูก แล้วนะครับก็คืออย่างนี้ เรียบร้อยแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วนถุงไซส์ใหญ่ก็ทำเหมือนเดิมครับเช่นกันทำประมาณนี้เลย โอเคครับ เสร็จได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับเราก็สามารถจะนำไปตอนต้นไม้ได้แล้วแล้วแต่เลยครับว่าเราจะตอนฝรั่งมะนาว หม่อนตอนได้ทุกอย่างเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับขนาดตุ้มตอนอย่าลืมนะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งนะครับกิ่งใหญ่ก็ใช้ตุ้มใหญ่หน่อยกิ่งเล็กก็ใช้ตุ้มเล็กครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับบางท่านนะครับก็ในการทำตุ้มตอนอ่ะบางทีได้ขุยมะพร้าวมาแล้ว อาจจะไม่จำเป็นต้องร่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เลยครับแล้วแต่ความสะดวกเลยแต่ในส่วนของที่ผมสาธิตเนี่ยคือผมร่อนเอาแต่เฉพาะตัวที่เป็นขุยจริงๆที่มันนุ่มจริงๆนะครับที่มันสามารถเขาเรียกว่าไง นุ่มอมน้ำแล้วรักษาความชื้นได้ดีครับอ่าผมจะร่อนเพราะว่าตัวที่เป็นเส้นใยเลยอ่ะบางทีเราร่อนออกอ่ะ อย่างเงี้ยครับมันเป็นเส้นใยเลยอย่างเงี้ย บางทีมันก็เขาเรียกว่าไงบรรจุลงถุงยากด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็ผม สำหรับผมมองแล้วมันไม่ค่อยเรียบร้อย <laughs> ก็เลยผมจะร่อนเอาแต่ตัวที่เป็นขุยจริงๆส่วนตัวนี้ถ้าเราร่อนได้เยอะๆอ่ะเป็นกระสอบกระสอบก็เก็บไว้ครับเราไม่ต้องทิ้งนะเราสามารถเอา เขาเรียกว่าไงเอาไปเป็นวัสดุคลุมดินได้ใส่ใต้โคนต้นไม้รักษาความชื้นต้นไม้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องทิ้งนะ ครับผมก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการทำตุ้มตอนนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปทุกๆคนเลยนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะครับช่อง Way of พี่ล่ำนะครับวิถีพี่ล่ำ จะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องราวนะครับในชีวิตผมหลายๆอย่างเลยนะ ที่เกี่ยวกับตัวผมอะไม่ว่าการเกษตรเที่ยวกินนู่นนั่นนี่นะครับหลากหลายเลยแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับมีความสงสัยนะครับมีคำถามต่างๆเนี่ยสามารถฝากไว้ใต้คลิปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตอบให้ทุกคำถามเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ